สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ฟุตพินไทยแลนด์นะครับมาเล่นเกมฟีฟ่ายีกันดีกว่าวันนี้เรามีคอนโทรลเลอร์แล้วแล้วก็ใส่มือถือเข้าไปเลยเพื่อถนัดในการจับครับผมไปเล่นแอปสตารเดียนะครับที่รวบรวมเกมเกรเอ ที่ทุกคนกำลังนิยมเล่นกันอยู่ตอนนี้นี่คือฟีฟ่22ครับเอ็มเปเป้ดาวดังจากฝรั่งเศสนะครับแชมป์โลกครับผมเราใช้คอนโทรลจากมือถือไปเลย ไฟลยี่สิบสที่มีการเซตค่าไว้แล้วเราไปใช้ค่าที่เราเซตไว้เพื่อสะดวก โอ้โห oh ขึ้นต้นมาด้วยนักเตะผู้หญิงนะครับเราไปที่ Play ดูสิว่าเราจะเล่นเกมทีมอะไรวันนี้ ก็ Play. เหมือนกับเรนด o อมเกมมาให้เราเรนด้อมทีมมาให้เราเล่นนะครับเรียบร้อย โหทีมเอซมอนซาเจอกับมิลานมีทีมเยอะแยะให้เราเลือกนะครับอลองทีมนี้ก็ได้พ้าย สีคนละสีก็ได้สีขาวอีกทีมหนึ่งเราเปลี่ยนเป็นแดงไปเลยเพลย์แมท เดลเลกเว่กับสจวร์ตล็อกสันนะครับคู่หูที่จะมาวันนี้นะครับ

จังเด้อเนี่ยอน,นี้ <quality. S 2> อันนี้ไม่ต้องกลับนะนพราะว่ามันออกไปแล้ว <Okay. S 2> มันไปแล้วแปดสามล่างตัวละเหรียญหมดเลยโอเคโอเคเข้าใจละอันนี้อันนี้ไม่ต้องจะเอาตัวเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยเอะไปคิดก่อนแล้วค่อยมาก็ได้เนาะกำลังอัดเสียงอยู่

คนเข้าสู่สนามเป็นที่เรียบร้อยอลูกบอลลายสวยครับวันนี้โอ้นี่นักเตะค,คนนี้รู้จักเขาเป็นคนมิลานออกสตาร์ทไปก่อนครับเดี๋ยวเราก็ really <looking> อย่าให้ แต่ออกไปเองข้ามคานนะครับอโอเคครับเตะจากประตูกด X ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ปุ๊บพยายามคอนโทรลลูกบอลไว้ก่อนช่วงนี้ ส่งกลับไปให้กลัวนิโคลัสส่งไปให้แคตติกสส่งไปอีกฝั่งทางด้านซ้ายโอ้โห oh โดนประกบไม่น่าเชื่อ well, โดนแย่งไปได้ s <S ไม่ผ่านประกบไว้ประกบไว้ ปกดไว้จะให้เข้ามาปุ๊บเาโหมีการสัสบขาหลอกกดบีออกไป right กดมอง <on the S 1> อีก <the police. S 1> ทีหนึ่งโอ้ยวิ่งนำวิ่งนำได้ได้ได้ได oh. โอ้ปุ Stuart, well, ๊บโอ้ ลุบลุบโอ้โหสับขาหลอกไม่ได้ออกเตะมุมครับลูกแรกที่ข้ามคานนะครับรีบิดเตะข้ามคานออกไปเป็นลูกแต่มุมแล้วเริ่มจะจับไตได้เราวิ่งมาเลย ได้มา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 เอ้ยไม่ผ่านเตะออกไปลบหลบโอโ้โหเลี้ยงหลบโอโ้โหโอโ้โ,อโเกือบหลุดเมื่อกี้เมื่อกี้ว่าจะเตะสวนออกมาปรากฏว่าอีกทีมมีลานแย่งลูกได้ใส่เข้าไปอย่างจังหน้าประตูไม่เข้าครับ ทอมมี่ฮ huh. ่าสปอนเซอร์ทอมมี่เดี๋ยวเราต้องรีบวิ่งไปเตะโก้เตะจากเตะมุมรีบวิ่งไปรีบวิ่งไปเออนี่รู้รู้น่าว่าแล้วน่าแล้วว่าแล้วโอ้โหจากมุมแคบแคบ ยิงเข้าประตูไปแล้ว1-0โอ้โหมุมแคบๆยิงเข้าไปอย่างสวยงามจากมุมแคบๆมามาดูอีกครั้งหนึ่งจังหวะดเดียวเข้าเข้ามุมแคบไปเลยหมดสิทธิ์รับเลยโอ้โหพยายามปัดมือปัดไม่ไม่ทันนะครับ มีการขี่หลังะละเซอืมเบสเราโดนไปแล้วหนึ่งตงูงไม่เป็นไรเอาใหม่ครับพยายามควบคุมลูกบอลเมื่อกี้เนี่ยลูกบอลหลุดอ,อ,อืเสียดายมากโกนี่ต้องทำหน้าที่หนักไปหน่อยวันนี้ โก้ทำหน้าที่หนักไปนิดนึงมน,น,นานส่งไปให้เขาเฉยเลยโอ้วิ่งกลับมาเร็วเออรับอย่างสวยงามเอาไงดีโยนมาให้คนนี้ดีกว่าโอ้มาแย่งลูกโอ้โหข้ามคานใครเป็นคนยิงเนี่ย เบอร์สิบครับมิลานไม่รู้โดนมือผู้รักษาประตูหรือเปล่าต้องเตะมุมมาลูกนี้ห้าเตะจากหน้าประตูนะครับเราเตรียมตัวกด x ไปเลยปุ๊บไม่ได้ <Lost possession. S 1> เราจะวิ่งไปสกัดยังไงดี บ่งออกมาก่อนได้แล้วได้แล้วทีนี้เรามั่งโอ้โหวิ่งเร็วมากไม่น่าเชื่อวิ่งมาแย่งลูกเฉยเลยเมื่อกี้ <c oughs> ครับนี่เป็นเซตค่าที่โปรเฟชชัลนะครับการเล่นของคอมพิวเตอร์มันก็จะเก่งขึ้นอีกระดับหนึ่งซึ่งก็เป็นสิ่งที่สนุกดีนะครับเรา,าหวังที่จะเห็นลวดลายของนักเตะม,มากกว่าเห็นอนิเมชันภาพสวยๆมากกว่านะครับ <Sie ge. S 1> สนุกดีครับส่งกลับไปที่ประตูชิมิตอาอุ่อ๊ยีิเป็งล่ะสิวิ่งไปวิ่งไปเร็วอย่าให้ลูกออกเกือบออกชิมิตโอ้โดนแย่งแล้วโดนแย่งแล้ว ป๊อปเออจิลาดเกือบเล่นอีกตรงหนึ่งแล้วดีนะที่ออกมาดูว่าออกยังไงโดนมือของผู้รักษาประตูปัดออกไปได้ทำงานเหนื่อยหน่อยนะครับวันนี้ผู้รักษาประตูเราวิ่งมาลีวิ่งมาวิ่งมาช็อตวัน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 ไม่เข้าเฮ้อ โดนสกัดออกไปทีนี้รู้ไตรแล้วเรามาปิดมุมไว้ก่อนปาดเงือเลยนะครับวันนี้มุมออกไปมาดู อีกมุมหนึ่งพะว,วงออกไปเองนะครับเตยจากหน้าขอบประตูปุ๊บเตะไว้แล้วนะครับครับททมใกล้เข้ามาแล้ว อาฮ่ uh huh. ปิดมุมไว้ก่อนแล้วก็กดบีามอง่าไปอีกแล้ว uh huh. พับสนามเล่นเลยครับวันนี้โอ้โ oh ห huh. ทีมมิลานพับสนามเล่น mm hmm. เราต้องใช้ระบบเมืองไทยนะครับ mm hmm. ก็คือเป็นรถบัส mm hmm. มาอยู่ข้างหลังให้หมด mm hmm. นี่ไปไปข้างหน้า สกัดไว้อย่าให้แทงทะลุช่องขึ้นมาเด็ดขาดกันซีไว้กันซีไว้ผู้รักษาประตูปัดออกไปได้ทันไหมทานครับกดบีแต่ออกข้างสนามไปก่อนเป็นลูกออกนะครับทุ่มเป็นลูกทุ่มทุ่มไปแล้วทุ่มไปแล้ว โดนเข้ามาหน้าเขตโทษกดบีกดบีป้าย oh <my> แต่ออกไปก่อน oh <my> ทุ่มอีกแล้วครับเบอร์79จะเป็นคนทุ่มขีมาชี้มือให้เพื่อนเพื่อนหาตำแหน่งไ oh <my> รยแย่งได้ออกเ,อเป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ภาพชัดดีครับฝนไม่ตกเออกดบีทนันไหมไม่ทนันกดบีโอ้เบอร์สิบสองรี รีบิกเบอร์12ยิงเข้าไปอีกแล้วเป็นลูกที่2นะครับ well, เพื่อนๆ <it is S 1> กลูกันเข้ามา s <S สแสดงความยินดี <and S 1> ด้วยนะครับลูกนี้สวยมากลูกทำท่าจะออกแล้วไม่ออกเก็บบอลขึ้นส่งให้เพื่อนยิงตรงตะข่ายไปอีกครั้งหนึ่ง เราไม่ยออ่อท้อโอ้หมดครึ่งแรกไปแล้วนะครับครึ่ทมมหมดครึ่งแรกเรามาดูไฮไลท์กันดีกว่า well, so 02มาดู มาดูไฮไลท์กันลูกแรกยิงข้ามคานไปโอ้เม,มื่อกี้สกัดไม่สกัดไม่ผ่านสกดัดไม่ผ่านแต่ก็โชคดีที่ ผู้รักษาประตูปัดลูกออกไปได้นี่ลูกนี้สวยงามมากมีกันส่งสั้นๆแล้วก็เตะเข้ามุมหมดสิทธ์ับเลยครับอืม <c oughs> สวยงามมากลูกนี้มีปัดลูกออกไปด้านข้างบราหิมเบอร์สิ คนนีอ้อขอยิงเองมั่งจากนอกเขตโทษมือปัดออกไปได้เกมจากมือถือนะครับใช้แอปสตาเดียนะครับฟีฟ่า22เป็นเกมมือถือขั้นเทพนะครับใช้ความคมชัดแล้วก็ความสนุก มันน่าเล่นกว่านะครับเวลาเราเราได้เล่นเกมที่สนุกสนุกได้เห็นลีลาของนักเตะการยิงที่สุดสวยโอ้โหลูกนี้สวยงามมากหมดสิทธิน์นี่จน um คนภาคต้องบอกว่า lovely strike แปลว่าการแทงทะลุอย่างสวยงามนะครับหมดไปแล้วครึ่งแรกแล้วก็มีสถิติออกมาให้เราดูนะครับของทั้งสองทีม ซัมเอรออกมาว่าใครคอนทรลบอลได้กี่เปอร์เซนต์โอ้โห,โโหทีมเราขี้เละมากคอนทรลบอลได้แค่36สเปอร์เซนต์ส่วนทีมวิลานคอนทรลบอลได้64%เปอร์เซนต์แทบจะพับสนามเล่นนะครับโอ้ไม่มีอะไรเลยโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเล่นทีมทีมใหม่โอกาสต่อไปเราเล่นแค่ครึ่งครึ่งเดียววันนี้ขอบคุณนะครับเข้ามารับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปฟีฟ่22เราจะมาเล่นกันใหม่นะครับมันจะมีซักแมตชละที่เราจะต้องชนะครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ